สิว่าจักปีแม่เขาว่าหาปีแต่ว่ามันหลายกว่านั้นแต่มันหาเป็นเหล็กติดบนหลัง มันสิบ่ลดจ้าเถื่อ
กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
เอาสูตรนี้เราเป็นหลัก
วันนี้มาติดตามตัวเลขกับคุณแม่สำลีเนาะครับผมเนาะสูตรอมตะสูตรห้าปีครับผมบ่เคยหลุด โอ้ยถือคักถือแน่ครับผมถือจนในสร้างบ้านหลังบักใหญ่ แน่เบิ่งเพิ่นอยู่จังซี่บ่บ่แม่นได้ครับนี่มันตั้งมานั่งหลบคมซื่อๆได้นี่ บ้านเพิ่นบ่แม่นวังพุ่นได้สถานที่กว้างบ่แม่นห้าหกไร่พุ่น บ่แม่นธรรมดาได้คุณแม่สำลีนี่บ้านสองหลังสามหลังโอ้ยเลขถือทุกงวดเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ถือว่าโอกาสดีครับผม ได้พาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลขเป็นสูตรอมตะของคุณแม่สำลีห้าปีบ่เคยหลุดครับผมเนาะเดี๋ยวไปถามเบิ่งนำกันว่าสิได้เลขเด็ดๆตัวใดไปแบ่งปันให้พี่ให้น้อง คุณแม่ฟันให้เป็นคู่เป็นคู่อยู่แล้วครับบ่ให้หลายตัวดอก
งวดนี้ส้นเทียน
นี่เด้อ
ส้นที่ก็หกหกกับเก่าเด้อลูกหลานเด้ออมตะห้าปี
ศูนย์หกกับเก้าบ่แม่
งวดงวดงวดที่แล้วส้นสามตัวเดียวมันมาหลักลอยแต่ว่างวดเดียวคงสิมาสิบหน่วยแหละ
อืม
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นวนหลัก
ครับโอ้ยก็หันมาทางลูกทางเต่าได้ไป
นี่ล่ะ
ไปหันจะไปทางพุ่น
อ้าวบนล่าง
เออจังสั่นตัว
นี่ล่ะนี่
อืม
ได้เท่านี้ คันคัน คันสูตรเต็มนี่หกแปดเก้าศูนย์สูตรที่แรกสูตรที่สองห้าหกเก้าหนึ่งมันส้นที่ หกกับเก้าบนล่าง
หกแปดเก้าศูนย์
แม่
ห้าหกเก้าหนึ่ง
แม่
มันบ่เห็นได้จ้าพ่อคันบ่คันบ่ของเฮามาเขียน
เออนี่ล่ะลูกหลานมันส้นตัวนี้แต่ว่า
เออ
แต่ก็ว่าคันผู้ใดวิ่งนี่วิ่งตัวนี้เด้อลูกหลานเด้อ
อ้าวคุณแม่
เอากระดาษให้แม่แล้วนํกระดาษมานำกระดาษเราบ่ได้ได้มันเป็นสูตรของเราอยู่หั่นนั่น
ให้แม่นำ
ตัวเลยที่สามสองสี่
สามสองสี่ตรงๆเลยบ่พ่อ
งวดนี้วันที่หนึ่ง
ในปานนั้นยังยังบ่อยากจับสามตัวซะแม่
ไปเข้าสามสองสี่คุณพ่อเทพ
ของเฮานี่ล่ะ
คุณแม่สำลีบ่ครับสามสองสี่
แน่ยังบ่อยากจับให้ลูกให้เต้าสามตัวสั่น
เด็กๆก็เอาเบิ่งที่ละสัน
นี่
โอ้ย
ตามต่อครับ เอฟ ซี เข้าสามสองสี่ครับ
อืม บ่ทันมีมีแต่เท่านั้นน่ะ
แทนที่จับให้ลูกให้เต้าเนาะมาฮอดก่อนหมู่ปานนี้
ก็เฮ็ดจังได๋
สามสองสี่
เต็มอาญาเลย
ต้นนี้เพิ่นคุณแม่เพิ่นจับให้เราบ่ครับ
ตัวนี้งวดนี้เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด
กำลังเฮ็ดเนาะครับเนาะ
เพิ่น
ได้ยินว่าเขาสามตัวบ่
แม่นเข้าสามตัวครับ
ป้าด
สามสองสี่
สามสองสี่งวดที่แล้ว
แสดงว่างวดนี้ต้องได้สามตัวคือกันเนาะ เป็นไฟบังคับ
มันพวกซื่อๆดอก
มันผูกก็ซื้อแม่แล้วว่าผูกจังไดเขียนมามาน้ำเจ้าของนี่ไปผูกจังไดเนาะ
ว่ามันฟุก
เออ
งานตัว
แม่เรามี
มันสิผูกจังไดเนาะ
ห้าปีติดติดๆปานนี้คุณแม่
ห้าปีบ่เคยผ่านที่ไปผูกจังไดเนาะ
งวดที่ผ่านมาสามสองสี่ตรงๆค่ะ งวดนี้แม่กำลัง คำนวณให้อยู่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนตัวเลขที่แม่เพิ่นเขียนออกมาแล้วเนาะครับผมเนาะเพราะว่าเขาไปเบิ่งสูตรบ่เที่ยงก็อธิบายบ่ถือคือกันครับผม อธิบายบ่ถือต้องถ้าเบิ่ง
ยังประเทศ
เวลาตัวเลขเลยครับผม
นั่นนี่หลักฐานนี่
ใส่ๆมาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งกันนะ
นั่นนั่นนั่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยสาม สอง สี่เห็นบ่ครับนี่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 
นี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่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 
นี่ล่ะครับผมสูตรห้าปีบ่เคยพลาด
ครับ
มันอีหยังซะแม่
อิหยังก็แม่
ก็แม่นห้อยมือแม่บ่
สามสองสี่บ่ค่ะ
ลายมือแม่น่ะตัวนั้น โอ้ย
ลายมือเฮาแล้วเฮาว่ามันสิบ่เขาแบบนั้น
แม่เขาบนเขาล่างบ่จางงวดที่ผ่านมาสามตัวกับเขาติ
มันเขาบ่อนเขาล่างมันจะ
โทรศัพท์ไปคุณพ่อเทืองบ่
มันมันหลายสูตรแม่ก็แล้วแม่เพิ่นมาเพิ่นก็มาจูดแม่คือแม่ว่านี่ล่ะ
งวดที่ผ่านมาสามสองสี่สองสี่สองหกบ่แม่
เอามา
แม่
แตกบนล่างเนาะ
เขามาจากปีแล้วก็
ก็แล้วมาตัดมันก็เขามาบ่ฮู้สิบอกว่าจักปี
แต่กี้บอกนะผมตอนผมมาถ่ายใหม่ว่าห้าปี
แม่นบ่แม่
นี่มันผ่านมาเป็นสองปี เดี๋ยวนี้มันผ่านมาอีกสองปีมันก็สิเป็นจักว่าจักปีแล้วบัดนี้
แต่ผม
แต่ผมมาถ่ายใหม่ๆแล้วว่าสูตรอมตะห้าปี แต่ว่ามาถ่ายละสองปีนี่ก็สิเป็นเจ็ดแล้วตัวบัดนี้
เจ็ดปีแล้ว
สูตรอมตะไม่มีวันตาย
อมตะ
แวมไพร์
ไม่มีวันตาย
ว่าเด้
อีหยังก็แม่สองร้อยงวด
แม่ปรากฏว่าจังซั่นล่ะเรียกที่เรียกสองสูตรนี่มันมันสิประกบคู่กันมาเลยมันก็สิซ้อนกันซ้อนตัวใดก็คือมาตัวนั้นไง
ถูกมาแล้วประมาณสองร้อยงวดเนาะครับ
แม่แม่คิดว่าเด้
ครับ
เพราะว่าหอยมันสิซ้อนย้อนหลังเบิ่งบ่นะลูกหล่ะมันย้อนหลัง
แม่สำลี
ถือจนจื้อบ่ได้บอกซื่อๆแล้วแม่เนาะ
แต่งวดที่ผ่านมา
อ๋อ <laughs>
แต่มันเป็นเลขติด
แต่งวดที่ผ่านมาก็สามสองสี่เนาะครับ
ก็คือ ก็คือ เอฟ ซี นั่นก็มันสิโทรมาหาแม่นั่น
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวหน่อยมันเรียนกันก็มันสิโทรมาก็ เอฟ ซี มันสิโทรมาหาแม่นั่นเพิ่นได้เลขสูตรแม่ไปสองสูตรนี่เพิ่นก็เอาของเพิ่นมาจับใส่ไง
เขาข้างล่างข้างบนครับ
เพิ่นว่าถูกทุกงวดเพิ่นก็โอนให้แม่ทุกงวด
ครับ
พิมพ์รอไว้นะครับ
วันนี้วันนี้เพิ่นก็โทรไปล่ะ
ตามแม่สำลี
เอาไปล่ะ
อันนี้
จะงวดก็แม่สองร้อยบ่
ลูกหลานแม่ก็สิว่าป้านพุ่นล่ะ
อืม
สองร้อยงวด
จะงวดก็
คิดว่า
จะงวด
สองร้อย
อ๋อสองร้อยงวด
ไปบนบ่ได้เกี่ยวกับหลังบ่ได้เกี่ยวกับหลังลอย
ครับ
สิบหน่วยบน
แม่น
รับหยังก็แม่
ดับหา
ทับหา
บ่ตัดตัดออกเลยสิบสิบหน่วยบนนี่หาตัดออกเลย
โอ้หลักสิบนี่ตัดออกเลยเลขห้านี่
ตัดออกเลย
อืม
บ่มีงวดงวดที่แล้ว
โอ้
ดับอยู่
หลักสิบหลักหน่วย
สิบหน่วยบน
อืมเข้าใจแล้ว
บ่เกี่ยวกับลางบ่เกี่ยวกับหลังลอย
ครับครับ
หลังลอยกับลาง
โอเค เข้าใจบ่ครับผม เอฟ ซี แม่เราบอกว่าเลขห้านี่เขาอยู่หลักสิบกับหลักหน่วยนี่บ่มีกันบน
แม่น
ครับผม <laughs> ผมสิว่า
บ่บาปแม่นะ
เอามาตัดครับ ก็ติดตามรับชม
ครับผมก็จะน่านในจักหน่อยเนาะครับครับผมท่านผู้ชมเนาะว่าแม่
แม่ใจเย็นๆ
แม่เราจะเฮ็ดหลายสูตร หลายสูตรแล้วคำนวณมาใส่กันครับผมถึงจะจับออกมาให้พี่ให้น้องได้ครับผมว่าแม่นมาเฮ็ดสูตรเดี๋ยวเราเอาเลยได้ครับผมต้องชนกันสามสูตรสี่สูตรเอาตัวที่มันชนกันนั่นล่ะมาให้พี่ให้น้อง ตัวเลขถึงว่ามันบ่พลาดครับผมเนาะถึงว่าสูตรสองร้อยโอ้สูตรสองร้อยงวด เข้าสองร้อยงวดบอกง่ายๆซะครับผม สูตรเจ็ดปีบ่แม่นห้าปีละครับผมตั้งแต่พอเที่ยงมาถ่ายใหม่ๆแม่ก็ว่าสูตรห้าปีว่าซั่นถ่ายมาแล้วสองปีก็จะเป็นสูตรเจ็ดปีเท่านั้นเนาะบัดนี้เนาะ
สองร้อยงวดเนาะ
สองร้อยงวด
ได้เนาะขันสองร้อย
แม น
มีน้ำซ้ำงวดที่ผ่านมาสาม สอง สี่ตรงตรงจังๆ แบบบ่ได้สลับซับเปลี่ยนไปไสครับเรียงกันไหลสายเลยสาม สอง สี่ สอง หกโอ้ยแตกบนแตกล่างแตกสามตัวโอ้ไปหาไสได้เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะต้องมาคอยติดตามเบิ่งน้ำกันครับผม ให้แม่เราคิดเอาคักๆสักก่อน เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำแม่เราไปครับ
คุณแม่สำลีงวดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะสามสองสี่กับสองหกค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้วครับ เอฟ ซี มาแล้วพร้อมแล้ว สูตร ห้า ปีไม่เคยพลาดถูกมา สองร้อย งวด แล้วก็สูตรอมตะไม่มีวันตาย
คือบอกใส่
ครับ เอฟ ซี ถูกตลอด
บ่ได้อันนั้นบอก
เอฟ ซี ด้วยยกช่องกันมาหลายงวดเนาะมือนี้
มาหาจากของบ้าน
ทีมงานเบาแอมบาทุงมาแล้วครับ เอฟ ซี กำลังเตรียมไว้เบิ่งสมมติเรากองเพ่งๆเลยงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาแตกสามตัวเนาะครับคุณแม่
นี่ไง
สามสามสองสี่
สามสองสี่กับสองหก
สามสองสี่สองหกครับผมงวดที่ผ่านมา
แตกบนแตกล่างค่ะงวดที่ผ่านมา
เป็นหยังต้องดินล่อนานครับผมพ่อแม่เราเฮ็ดหลายสูตรได้ครับผม การเฮ็ดเพิ่นต้องเฮ็ดหลายสูตรเฮ็ดหลายสูตรมาคำนวณมาชนกันแม่ถึงจะเอาตัวเลขตัวนั้น เอามาให้พี่ให้น้องไปลงทุนเนาะครับผมเนาะบ่แม่นมาเฮ็ดสูตรเดียวเราจับใส่ให้เลยบ่แม่นได้ครับของแม่เราจะมีสาม สี่สูตร สาม สี่สูตรแล้วบัดนี้เวลาตัวเลขตัวใดมันลงคือใส่กันปั๊บแม่เราจะเอาให้เลยไผมักวิ่งมักเมื่อยเด้อครับผมมักวิ่งมักเมื่อย วิ่งหกวิ่งเก้าครับผม
สามสองสี่ครับงวดที่ผ่านมาแล้วก็
ว่างแล้วแล้วนะ
นี่ครับผมออกมาแล้ว
ยกเลยค่ะคุณแม่ยกเลย
ออกมาแล้วงวดนี้
เด้อครับเด้อ เอฟ ซี
เก้าแปดกับสี่หก
เดี๋ยวนะครับ
อืม
บนล่างเด้อ
บนล่างเดี๋ยวให้คุณแม่อธิบายก่อนครับให้คุณแม่สำลีอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังก่อนครับ
บนล่าง
วิ่ง
วิ่งบนล่างหกกับเก้าครับหกกับเก้าเดี๋ยวเสียเบิ่งอีกต่างหาก
ก็นี่วิ่งนี่วิ่งนี่
เอฟ ซี สำหรับแม่สำลีที่
ก็นี่เด็กเด็กจับคู่นี่
จับคู่ให้แล้วสองตัว
เจ็ดปีไม่มีพลาด
มาแล้วสองร้อยงวด
เก้าแปดกับสี่หกครับผมเก้าแปดสี่หก
เด่น
สี่กับสองหก
เด่นเก้าเลยบ่แม่
เลขเด่นบ่ครับ
เด่นหกกับเด่นเก้า
เด่นเก้าเลย
ล่างเด้อ
เด่นหกกับเก้า
อื
บนล่าง
ม
คันผู้ใดสิวิ่งก็วิ่งเลยนี่
วิ่งทั้งหกทั้งเก่าป่ะคะ
วิ่งหกวิ่งเก้า
แม่ เพิ่นวิ่งสองตัวนี่
อืม
วิ่ง
แต่ว่าคันสิคันสิว่าบนมันก็มาลางมันก็ต้องเป็น
เครื่องดึงไอ้นี่ขึ้นจักหน่อยแน่นี่เน็บใส่หันจักหน่อยถ่ายรูปแม่งามๆก่อน
นี่แหละเด้อเฮ็ดเอาเบิ่งเอา
อ้าว
ตัวนี้บ่แม่ว่าจะได้ก็แม่บ่ได้ยิน
เก้าแปดแล้วก็สี่หกครับ
งวดนี้
จ้าคนนี้
หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วิ่งหกกับเก้า
ตัวนี้ตัวนี้เป็นสูตรยังคุณแม่สูตรถูกมาแล้วห้าปีแม่นบ่ครับ ถูกมาแล้วห้าปีไม่เคยหลุด
ห้าปีไม่เคยพลาดค่ะ
ครับ
นี่เราแม่จับออกจากหันแล้วนี่
สูตร
ค่ะ
สูตรถูกมาแล้ว
นี่ก็เอาสิบหน่วยมาตัด
แคปหน้าจอครับ เอฟ ซี
เคยหลุดจักเทื่อครับ
วิ่งบนล่างหกกับเก้านะคะ เอฟ ซี เก้าแปดกับสี่หกจักสูตรนี่คือได้แค่สองหางนี่แม่
เออสองหางนั่นแหละแต่ว่า
จักสูตรที่แม่คำนวณ
ที่แม่คำนวณมามันจากสูตรครับแม่ถึงคัดออกมาได้เป็นเก้าแปดกับสี่หกนี่
เลขว่าหลายตัวได้ เอฟ ซี
นี่ครับผม
สี่ห้าหก
หกสูตรได้ครับผมเจ็ดสูตร เอาขึ้นเบิ้งครับผมเฮ็ดเจ็ดสูตรได้มาส้นกัน
แล้วได้เน้นๆบอกค่ะ
โอ้คัดออกมาแล้วได้
แน่นอนอีหลีเนาะ
ได้หกกับเก้า
แม่คือสุดยอดแท้แม่
ถึงว่าล่อนานก็คุ้มค่าครับผม
คุณแม่คาดออกมาจากสูตรก่อนนะคะ
เจ็ด
เจ็ดสูตร
กันกอง
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของคุณแม่สำลีประจำของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับผมเนาะเหตุมาหกสูตรครับชนกันถึงว่าจับไม่พี่น้องครับผมไผมักเลขวิ่งเลขเมื่อยครับผมเก้ากับหกวิ่งบนวิ่งล่างบ่มีขาดทุนเนาะครับผมเนาะจับคู่ให้เน้นๆได้ครับผมเก้าแปดกับสี่หกเอาไผชื่นชอบแคปหน้าจอไปเบิ้งครับผมมาทั้งเองมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมแต่ว่าคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนแต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้างพอได้ได้ไปขายของดีดีพอได้อยากได้ไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดโตไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานจิตบ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก
ครับ
อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา